แล้วก็สิมาโอ้คือได้อีหยังอะนะโอ้ว่าแม่นโซจู ว่านหาง โอ้แล้ว ว่านหางจระเข้
จะโฆษณา
เออ ง่วงนอนชิบหายเลย เขาเจ้าสิเปิดประมาณเที่ยงเด้อเดี๋ยวสิบอกดอกว่าเฮ็ดจั่งใด
ครับ
เออ เอาสองคนนี้มาแต่จังหวัดใดถามเด้
จากโคราช
ลาดบ่บ้านใด
อำเภอเสิงสางบ้านโนนสมบูรณ์
อ๋อ ไปงานหยังมื้อนี้
เฟอร์นิเจอร์
ผลิตเลอเหรียญน่ะบ่แม่นบ่เฟอร์นิเจอร์เลอเหรียญมีญาติพี่น้องอยู่ในโรงงานนี่บ่ บ่มีก็คือครั้งแรก โอ้รู้อยู่แม่นบ่ว่าเขาเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง เฟอร์นิเจอร์เนาะอืม อันนี้เด้ อยู่จังหวัดใด
มาจากนครนายก
นครนายกเหรอไปเคยไปไต้หวันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันแล้วต่างประเทศเคยไปไหม
เคยไปญี่ปุ่น
อ๋อเหรอแต่ค่าแรงไม่เหมือนรู้ไหม เออไต้หวันน่ะจะน้อยกว่านะเออญี่ปุ่นไปอยู่นานไหม
2 ปี
อ๋อไปอยู่2 ปี ไต้หวันก็ค่าแรงปานกลางไม่ได้เยอะมากนะ พอรู้อยู่เนาะ เออ ถ่ายรูปไว้ ถ่าย ถ่ายรูปกับยักษ์ไว้นะเห็นยักษ์บ่ยักษ์ใส่แมส เซลฟีเอาโลดเดี๋ยวพี่สิเซลฟีอยู่ มาเด้อผู้ใดสิไปไต้หวันน่ะเบิ่งเด้อ
มาครับบินชัวร์ครับ100%
บ่ได้บินดอกอยู่สนามบิน อยู่สนามบินปานนี้สิได้บินบ่เจ้าว่า ฮะ เขาเจ้าว่าบ่ได้บินดอกว่าซั่นโอ้ยเมื่อยเด้เมื่อยอธิบาย
อันนี้บ่ครับที่ว่าไลน์กลุ่ม
แม่นอันนี้ไลน์กลุ่มเขาให้เฮ็ดหยังล่ะ
จักได้ครับ
บ่เอาไว้เวลาไอ้นี่เวลามีปัญหาเฮามีปัญหาอิหยังในไต้หวันเฮาก็ส่งเข้ามาเด้อ
นี่นะครับ
เอาสมมุติว่าติดตมหรือว่าเป็นหยังเฮาก็พิมพ์เข้าไป
หน้าพาสปอร์ตไทยไปเลยก็ได้
เออถ่ายไว้เลยแต่ว่าเลาบอกว่าให้เอาหน้าวีซานำเดะแต่ว่าให้เขาสแตมป์ก่อนก็ได้เราก็ถ่ายหน้าพาสไว้เอากระดาษออกก่อนถ่ายให้เลาให้ล่าม น้องอีกคนหนึ่งเดี๋ยวตามไปเพราะว่ารอเอกสารอยู่ที่ว่าไปโรงงานเดียวกันน่ะ
เอาคือว่ามีบินอีกผู้หนึงบ่
งานเราก็มีอีกคนหนึ่งไงที่มากับพร้อมเราไงที่มาวีซาพร้อมกันน่ะแหม
แม่นล่ะมันมีอีกผู้หนึงเด้อยู่ในรายกลุ่มนี่แม่นบ่
อ้าวบ่รู้แหล้วบริษัทอื่นบ่
สิแม่นเด้อ
บริษัทเรามีสองคนเดะล่ะ
แม่นครับแต่อันนี้บ่รู้บริษัท
อ๋อแม่นติ บ่รู้คือกัน เออนี่ล่ะเขาเอิ้นหน้าวีซาเนี่ยถ่ายไว้ให้เลาเลยก็ได้เฮ็ดดีๆเอาพับลงดีๆเออเอามือออกบ่แม่นพับ พับเออพับโลดเออพับโลดเออนั่นล่ะมันจั่งบ่ขวำเออนั่นล่ะ แล้วก็ถ่ายส่งให้เพิ่นเลยถ้าสมมุติว่านายจ้างสิเอาแต่ว่าเราก็ถ่ายไว้เด้อเพราะว่าซั่วใบกามาเราสิได้
ถ่ายหม้องใดครับผม
ถ่ายหน้าพาสปอร์ตพี่หน้าพาสปอร์ตพี่ออกมา
ถ่ายหม้องนี้บ่ครับหม้อง LINE บ่
บ่ถ่ายส่วนตัวเก็บไว้ ถ่ายส่วนตัวเก็บไว้แหมเปิดออกไป เออถ่ายส่วนตัวพี่เอาหน้าพาพี่มา หน้าพาสปอร์ตพี่ ถ่ายหน้าวีซ่าไว้พร้อมว่าเรามีวีซ่าไปเฮ็ดงานเพราะว่าลางเทื่อซั่วเขาเจ้าสิเฮ็ดไอ้ใบกามาเฮ็ดอิหยังให้เราแล้ว เธอเคยไปไต้หวันบ่
บ่เคยครับเทื่อแรก
เดือนแรกถูกหักหลายเดะรู้บ่
ก็บ่เป็นหยังก็ผมต้องรับอยู่แล้วมันก็บ่เป็นหยังครับคือว่าเราไปก็บ่ได้
ต้อง เดี๋ยวสิไล่ให้ฟังเพราะว่าลางคนน่ะไปนะก็คือบ่เข้าใจ
อืม
เพราะว่าเดือนแรกอ้าวไต้หวันคือหักหลายเบิดหักเบิดเลยจั่งซี้ก็คือเดือนแรกอะใบกามา
อืม
3,000
ครับ
แล้วก็ตรวจโรค2,000 ตรวจโรคที่เราเข้าไปที่เขาตรวจนะ
ครับ อา
แล้วก็ค่าล่าม 1,800เออมันก็สิเป็น6,000กว่า6
ครับ
7,000แล้วก็ อาหารที่พักอีกก็คือเดือนแรกอะโดนเต็มๆนะ
เห็นเลย
ก็คือต้องบอกทางบ้านว่าเดือนแรกสิบ่ได้ส่งประมาณเดือนที่สองที่สามจั่งสิอยู่โตเด้อจั่งสิเป็นของเรา
ก็ บ่ถือว่าบ่ได้ส่งมันถ้ามันเหลือน้อยๆก็ต้องส่งไปก่อน
เออก็ตามเงินที่เราได้เพราะว่าเราไปกักตัวเหลือแค่3มื้อ
แม่นๆๆ ครับ
เออก็กักแค่3อ่ะถ่ายเลยพี่เออนั่นเราถ่ายเก็บไว้
ไอ้ตัวนี้ก็ถ่ายพร้อมแม่นบ่พี่หยง
เอออันนี้ถ่ายนำเมื่อกี้นี่ล่ามบอกให้ถ่ายหน้าวีซ่าบ่แม่นบ่ อันนี้นำหน้าวีซ่านำแล้วก็เวลาไปฮอดโรงแรมอะถ่ายหน้าห้องโรงแรมนำเด้อ
ครับ
เออ
ตัวนี้เอาใส่กระเป๋าไว้บ่ครับ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเดี๋ยวสิให้ดึงออกมา เดี๋ยวสิให้ดึงออกมา เอาเจ้าจับอันนี้ไว้ให้ข้อยเออจับไว้ส่องไปหาไผก็
เรา
ส่องไปหาเขาเจ้าเบิ่ง
เรา เราส่งเข้า LINE กลุ่มนี้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นเราบอกว่าหยังเด้อซั้นเออส่งตามที่เราบอกให้ถึงไต้หวันก่อน
อ๋อ
บัดนี้สิให้เอาใบนี้ออกมาเด้อ เดี๋ยว ของเธอน่ะเขาเขียนบอกว่าให้นั่งแท็กซี่ไปเห็นบ่หั้นน่ะ ไปโรงแรมอยู่นี่ไปจองโรงแรมอะ เดี๋ยวเด้อสิให้ดึงออกมาตอนเช็กอินนี่ๆเอาใบแบบนี้ออกมา
ของผมอ่ะ
ทุกคนเลย
เดี๋ยวระวังไอเอกสารหายในกระเป๋า
แม่นแล้วก็หน้าวีซ่าอ้ายเปิดไป เอาเจ้าพาสปอร์ตเจ้าอยู่ไส
นี่พี่ครับ
เออมันต้องได้ใส่เอาจับไว้ นี่
อ่านหน้าได้ พาสปอร์ตของเรานี่คือตรงนี้เขาเรียกหน้าพาสปอร์ตนะครับ
หน้าวีซ่านำ
หน้าพาสปอร์ตตรงนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ
อย่าถ่ายตรงนี้มาให้นะเพราะเรา <laughs> บางคนถ่ายแต่แบบนี้มาให้หน้าพาสปอร์ต
เออนี่ใบอันใบตมเธออยู่ไส
มันแม้น ตรงนี้ครับผมมันจะเป็นมีชื่อเราแล้วก็นามสกุลเรา
เอาออกมาแม่ใบยาวๆที่เป็นภาษาไต้หวันน่ะ
ถ่ายไว้นะครับ
เออไปนั่งรอบ่
ตัวนี้ปะ
แม่แล้วกับอีกใบหนึ่งอยู่ไสใบยาวๆอยู่ไสไปนั่งพุ่นก็ได้
ใบยาวๆที่คู่กันเอาให้เพื่อนเราได้หรอ
เอาให้ไผ
เห็นปะ
บ่แม่นเอาให้เพิ่นเบิดบ่เบิ่งแม่ใบตมน่ะใบขาเข้า อยู่เอกสารอยู่ไสอัน
ใบที่นั่นด้วยก็พาสปอร์ตนะ
บ่มี
มันมีอัน
อ๋อนี่เด้
อันนี้ปะ
เอาเราคือบ่อยู่ไสใบของพี่อยู่ไส
ก็ให้เพื่อนไปเพื่อนนี่นะ
อ๋อไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งดู
ไอ เอา
เดี๋ยวอันนี้บิลของอิหยังนี่
ไปเพื่อนไป ที่ว่าผมมาแหละครับมันเป็นใบง่ายไหม
ของเธอบิลของอิหยังนี่สตาร์ลักหรืออิหยัง มันคือเป็นใบแบบนี้
จักมือครับสาระ
ใส่เบิ่งจับไปดู ยังบ่ทันเบิ่งเลย
ใช่ ทำไมเป็น CI
CI ตัวนี้
เออ
เดี๋ยว อันนี้อีหยัง อันนี้อีหยัง เอาสิมาสตาร์ลากอยู่ผู้หนึงบอกให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
CI บ่แม่นหม้องนี้แล้ว
อันนี้ของใครอันนี้ อันนี้ JX Star
อันนี้สตาร์ลากเอาเบิ่ง CI เธอบ่แม่นแล้วนี่
อันนี้ทำไม CI อ่ะ
มานี่เธอต้องไปอีกหม้องหนึงนั่นเห็นบ่ ว่าแล้วผู้อื่นได้บัดนี้ ใบอันนั้นพี่อยู่ไสใบที่ว่าใบตมน่ะเออนี่นี่นี่สตาร์ลักต้องใส่ใบนี้พี่เขียนชื่อนามสกุลหม้องนี้ชื่อนามสกุลหม้องนี้ เวลาไปไต้หวันน่ะใบนี้นะห้ามเฮ็ดเสียมันเป็นใบผ่านตมเข้าใจบ่นี่นี่เด้อ แล้วก็เอาใบอันนี้ออกมา นี่นี่ เออเนี่ยใบนี้เด้อ เอา อืม เอาเขียนตรงนี้ก่อนนี่เด้อ
คนเหรอ
ใช่นี่นี่นี่เออ
มางั้นเดี๋ยวพี่พาไป
ไปไป
ตายแล้วหนูเอ้ย
เออเกือบบ่เบิ่ง ว่าอยู่คือใบบ่คือหมู่ นี่ ไปเดี๋ยวสิพาไปกระเป๋าเธออยู่ไสมา
เอากระเป๋ามาแม่เอ้ย
พอได้
กระเป๋าลากกระเป๋าลาก
เอากระเป๋าลากเธอ
ดูดิ
เธอไปคนเดียวแม่
เออไปผู้เดียว
ไม่ว่าไปเลย
แหมเกือบแล้วเนาะลูกกูเกือบตกเครื่องเลยนะ
เออเกือบแม่นบ่เบิ่งยังวะ รออยู่นี่เด้อ CI อยู่ไสล่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้นะ ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ได้
เออ เท่าใดก็ อ๋อบินผู้เดียวบ่แต่ก็ไปพ้อซุมนั้นคือเก่า ลงเครื่องไปก็ไปพ้อเขาคือเก่า เออหม้องเดียวกันแต่ว่านั่งคนละลำ นั่งหรูกว่าเขาตัวนี้อิหยังวะ